ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์รวมถึงหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุผู้รจนาอริยสัจจากพระโอษฐ์ อริยสัจจากพระโอษฐ์ หน้า 44 วันนี้จะเอา หัวข้อเรื่องของ ถ้ามัวรอให้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นเสียก่อนก็ตายเปล่า มาลุงกยบุตรตถาคตไม่ได้พูดกับท่านว่าท่านจงมาประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักเรา เราจักพยากรณ์แก้ความเห็น10ประการแก่ท่าน และ ทั้งท่านก็ไม่ได้พูดไว้กับเราว่า ข้าพระองค์จักประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนัก พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจักพยากรณ์แก้ทิฏฐิความเห็น10ประการแก่ข้าพระองค์ เมื่อเป็นเช่นนี้ใครเล่าโมฆบุรุษที่จักบอกคืนแก่พรหมจรรย์แก่ใคร มาลุงกยบุตร ถึงใครกล่าวว่าเราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าจนกว่าพระองค์จักแก้ปัญหาทิฏฐิ10แก่เราเสียก่อนก็ตาม ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหาทิฏฐิ10นั้นอยู่นั่นเองและเขาก็ตายเปล่าโดยแท้มาลุงกยบุตรเปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งถูกลูกศรอัน กำซาบด้วยยาพิษอย่างแรงกล้า มิรออามาตย์ ญาติสายโลหิต มิตรอามาตย์ญาติสายโลหิตจัดการเรียกแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญบุรุษนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า เรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเราว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตรชื่อไรโคตรไหน ธนูที่ใช้ยิงนั้นเป็นชนิดหน้าไม้ หรือเกณฑ์หรือเกาทันเป็นต้น เสียก่อนแล้วเรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้น มาลุงกยบุตรเขาไม่อาจรู้ข้อความที่เขาอยากรู้นั้นได้เลย ต้องตายเป็นแน่ อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉะนั้นเหมือนกันบุคคลผู้กล่าวว่าเราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าจนกว่าพระองค์จะแก้ปัญหาทิฏฐิ10แก่เราเสียก่อนและตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหานั้นแก่เขาเขาก็ตายเปล่าโดยแท้ มาลุงกายบุตรท่านจงซึมซาบสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ซึมซาบสิ่งที่เราพยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์คือความเห็น10ประการว่าโลกเที่ยงเป็นต้นเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์มาลุงกยบุตรอะไรเล่าที่เราพยากรณ์คือสัจจะว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความ ดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี่เป็นทางดำเนินการให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้นี้เป็นสิ่งที่ เราพยากรณ์เหตุใดเราจึงพยากรณ์เล่าเพราะสิ่งนี้ย่อมประกอบไปด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนไขของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัดความดับความรำงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพาน ในพระสูตรนี้ หน้าที่44นี้ ก็ พระพุทธองค์นะครับก็จะตรัสเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่า ใครก็ตามเนี่ยมา ให้พระพุทธเจ้าเนี่ย พยากรณ์ก็คือถามพระพุทธเจ้ามีใครมาถามพระพุทธเจ้า แล้วนะครับด้วยที่40ประการอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าโลกเที่ยงหรือไม่ โลกเที่ยงหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่า รอจนกว่าพระพุทธองค์เนี่ย พยากรณ์แล้วเขาจะประพฤติ ปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยนะครับถ้ามาถามพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็จะไม่ตรัสตอบพยากรณ์นะครับไม่ตรัสตอบนะพระพุทธองค์ก็เลยว่า ถ้ารอเราเงี้ย ตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหา10นั้นอยู่นะ และก็เขาก็จะตายเปล่าโดยแท้นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พระพุทธองค์จะไม่พยากรณ์เลยก็เกี่ยวกับโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันไม่ทำไมถึงไม่พยากรณ์ ก็เนื่องจากว่ามันไม่เป็นไปเพื่อ ดับทุกข์นะครับมันไม่เป็นไปเพื่อคลายทุกข์คลายกำหนัดนะครับแล้วก็มันไม่เป็นประโยชน์ในการประพฤติพรหมจรรย์เลยเสียเปล่านะครับอันนั้นเนี่ย การพยากรณ์ของพระองค์ทุกครั้งที่พระองค์จะพยากรณ์เนี่ย ไม่ได้พยากรณ์เหมือนพยากรณ์อากาศอะไรนี่นะไม่ใช่นะครับ พยากรณ์ก็คือการตอบคำถามของบุคคลคนนั้นนั่นแหละนะครับ ใช้คำว่าพยากรณ์มันเป็นคำที่แปลมาจากภาษาไทยค่อนข้างจะ โบราณหน่อยนะครับพยากรณ์ อันนั้นถ้าเป็นเราแปลความก็คือเหมือนในสมัยนี้ก็คือการกล่าวนะครับการตอบในสิ่งที่บุคคลนั้นถามเนี่ยนะครับ บุคคลนั้นถาม อันนั้นเนี่ยพระพุทธองค์จะตรัสเรื่องของทุกข์เนี่ยถ้าเกิดว่าใคร มีปัญหาในเรื่องของทุกข์แล้วก็สาเหตุของทุกข์นะครับแล้วก็วิธีดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยพระพุทธองค์ก็จะตรัสสอนนะครับในอริยสัจ4ซึ่งการที่ บางคนมาถามเรื่องจักรวาลเรื่อง โลก เที่ยงหรือโลกไม่เที่ยงโลกจะมีวันดับไหมไม่ดับหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย พระพุทธองค์ ก็จะไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสียเวลาในการที่พระองค์ เกิด การที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยเพื่อที่จะ ขนคนออกจากวัฏสงสารเพื่อให้คนพ้นทุกข์นะครับถ้ามัวไปตอบเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงพระพุทธเจ้า ปรินิพพานแล้วตายแล้วนะครับไปที่ไหนหรือยังอยู่อย่างเงี้ยพระพุทธองค์จะไม่ตรัสนะครับพระพุทธองค์จะตรัสเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับทุกข์ การที่พระองค์ตรัสเนี่ยก็จะตรัส ในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายนะครับเพราะว่าแต่พระองค์เนี่ยก็จะมีญาณอย่างรู้จิตของบุคคลอื่นนะครับ เป็นผู้ที่มี จิตนะครับที่ ญาณที่ ยังรู้จิตใจของคนอื่นได้ดีดังนั้นเรื่องเหล่านี้พระองค์จะตรัสแก่บุคคลผู้ควรที่จะได้รับ การตรัสรู้ธรรมอย่างเงี้ยพระองค์ก็จะตัดนะครับจะไม่ตัดมากก็จะตรัสในเรื่องเกี่ยวตรงๆที่อนุสัยของบุคคลนั้นเคยสั่งสมมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าตรงๆแล้วเนี่ย ก็จะทำให้บุคคลนั้นนะบรรลุธรรมได้เลยนะครับดังนั้นจะไม่เสียเปล่า นะครับต่อไปเรื่องของอย่ายึดติดแน่นในธรรมแต่จงใช้เป็นเครื่องมือนะครับ หน้าที่46ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษเดินทางไกลไปพบแม่น้ำใหญ่ฝั่งข้างนี้เต็มไปด้วยอันตรายน่ารังเกียจน่ากลัวฝั่งข้างโน้นปลอดภัยแต่เรือหรือสะพานสำหรับข้ามไม่มีเพื่อจะข้ามไปเขาใคร่ควรเห็น เหตุนี้แล้วคิดสืบไปว่ากานั้นเราพึงรวบรวมหญ้าแห้งไม้แห้งกิ่งไม้และใบไม้มาผูกเป็นแพแล้วพยายามเอา ด้วยมือและเท้าก็จะพึงข้ามไปโดยสวัสดีบุรุษนั้นครั้นทำดังนั้นและข้ามไปโดยสวัสดีแล้วลังเลว่าแพนี้มีอุปการะแก่เราเป็นอันมากถ้าไฉนเราจักทูลไปด้วยศีรษะหรือแบกไปด้วยบ่าพาไปด้วยกันดังนี้ภิกษุทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะทำอย่างนั้น เชียวหรือพระองค์ผู้เจริญข้อนั้นหาไม่ได้ภิกษุทั้งหลายเขาพึงทำอย่างไร ถ้าไฉนเขาจะพึงคล้า มันขึ้นบกหรือปล่อยให้ลอยไปในน้ำ ส่วนเขาเองก็หลีกไปตามปรารถนาเท่านั้นเองนี้ฉันใดธรรมที่เราแสดงแล้วก็เพื่อรื้อถอนตนออกจากทุกข์ไม่ใช่เพื่อให้ยึดถือเอาไว้เปรียบ ได้กับพ่วงแพก็ฉะนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายผู้ได้ฟังธรรมอันเราแสดงแล้วอันเปรียบด้วยพ่วงแพควรละธรรมทั้งหลายเสียและป่วย กล่าวทำไมถึงสิ่งไม่ใช่ธรรม ก็คือ การที่พระองค์ตรัสเอาไว้อย่ายึดติดแน่นในธรรมนะครับแต่จงใช้เพียงเป็นเครื่องมือก็เหมือนเปรียบเสมือนแพที่เราใช้ข้ามแม่น้ำถ้าเกิดว่าข้ามพ้นแล้วก็ไม่ควรที่จะแบกแพนั้นไป ควรจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับเหมือนธรรมที่ เราอริยสาวกทั้งหลายเราสาวกทั้งหลายเนี่ยเมื่อรู้ธรรมของพระองค์แล้วเนี่ยเมื่อข้ามไปสู่ฝั่งโลกุตระแล้วปัจจุบันเราอยู่ฝั่งของโลกิยะใช่ไหมครับพอเราข้ามไปฝั่งโลกุตระแล้วเนี่ยเราก็ ทิ้งธรรมนั้นนะสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนะครับ ธรรมทั้งหลาย ทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนี่นะครับ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นก็คือ เหมือนกับว่าพอพ้นจากทุกข์แล้วเนี่ยพอเข้าสู่โลกแห่งโลกุตระแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมแล้วนะครับทิ้งมันเหมือนแพที่เราทิ้งไว้ถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่นก็แสดงว่ายังไม่หลุดพ้น นะครับดังนั้นเนี่ยพระองค์ให้ ไม่ให้ยึดติดในธรรม แม้จะเป็นเครื่องมือในการบรรลุธรรมก็ตามแต่ถ้าบรรลุแล้วก็ให้ปล่อยวางนะครับ ต่อไปเปรียบนักเรียนอริยสัจด้วยหนูต่างจำพวกกัน ภิกษุทั้งหลายหนูเหล่านี้สี่จำพวกคือหนูที่ขุดรูแต่ไม่อยู่หนูที่อยู่แต่ไม่ขุดรูหนูที่ไม่ขุดรูและไม่อยู่หนูทั้งขุดรูและทั้งอยู่บุคคลสี่จำพวกเปรียบด้วยหนูก็ฉะนั้นเหมือนกันคือคนปลูกเรือนแต่ไม่อยู่คนอยู่แต่ไม่ปลูกเรือนคนไม่ปลูกเรือนและ ทั้งไม่อยู่ คนทั้งปลูกเรือนและทั้งอยู่สี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่พร้อมในโลกภิกษุทั้งหลายคนที่ปลูกเรือนแต่ไม่อยู่เป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายคนบางคนเรียนปริยัติธรรมที่เป็นสูตรไขยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวทันละแต่เขาไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เช่นนี้แลเรียกว่าปลูกเรือนแต่ไม่อยู่ เรากล่าวว่าเปรียบได้กับหนูที่ขุดรูแล้วแต่ไม่อยู่ ภิกษุทั้งหลายคนอยู่แต่ไม่ปลูกเรือนนั้นเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายคนบางคนไม่ได้เรียนปริยัติธรรมที่เป็นสูตร นะครับเวทันละ แต่เขาเป็นผู้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เช่นนี้แลเรียกว่าอยู่แต่ไม่ปลูกเรือนเรากล่าวว่าเปรียบกันได้กับหนูที่อยู่ แต่ไม่ขุดรู ภิกษุทั้งหลายคนไม่ปลูกเรือนและทั้งไม่อยู่นั้นเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายคนบางคนไม่ได้เรียนทั้งปริยัติที่เป็นสูตรนะครับแล้วก็ เวทันละและทั้งไม่รู้ ตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี่เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เช่นนี้แลเรียกว่าไม่ปลูกเรือนและไม่อยู่เรากล่าวว่าเปรียบกันได้กับหนูที่ไม่ขุดรูและทั้งไม่อยู่ภิกษุทั้งหลายคนที่ปลูกเรือนทั้งอยู่นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายคนบางคนในโลกนี้ทั้งเรียนปริยัติที่เป็นสูตร นะครับอันนี้ คือที่เป็นสูตรเนี่ยแล้วก็9 ล 9เนี่ย ก็ ท่านย่อเอานะครับที่เป็นสูตรไขยะไวยากรณ์คาถาอุทานอิติวุตกะชาดกอภูตธรรมเวลันทะเนี่ยเป็น9 ล 9นะครับ และ ทั้งรู้ตามความเป็นจริงว่านี่เป็นทุกข์นี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ด้วยเช่นนี้แลเรียกว่าทั้งปลูกเรือนและทั้งอยู่เรากล่าวว่า เปรียบกันได้กับหนูทั้งที่ขุดรูและ ทั้งที่ขุดรู และ เปรียบได้กับหนู ที่ทั้งขุดรู และทั้งอยู่ภิกษุทั้งหลายคนสี่จำพวกเหล่านี้แล เปรียบกันได้กับหนูสี่จำพวกอันมีอยู่พร้อมในโลกนี้ จงสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจภิกษุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่ควร เชื่อฟังเขาจะเป็นมิตรก็ตามอมาตย์ก็ตามญาติหรือสายโลหิตก็ตามชนเหล่านั้นอันเธอพึงชักชวนให้เข้าไปตั้งมั่นในความจริงอันประเสริฐ4ประการด้วยปัญญาอันรู้เฉพาะ ตามที่เป็นจริงตามความจริงอันประเสริฐ4ประการอย่างไรเล่า4ประการคือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ความจริงอันประเสริฐ คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ นี่คือถ้าเกิดว่าเรารักเพื่อนรักครอบครัว รัก คนที่ เรารู้จักอย่างเงี้ยนะครับ พระพุทธองค์ให้จงสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้รู้อริยสัจนะครับเหมือนกับว่าเราบอกอริยสัจเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้กับคนที่เรารู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็จะทำให้บุคคลนั้นได้ อริยทรัพย์ภายในนะครับ บอกไปงั้นแหละนะครับเขารู้ไม่รู้ก็แล้วแต่อินทรีย์บารมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของเขานะครับเราก็บอกไปเพื่อเผื่อว่าเขามีบุญวาสนาได้สั่งสมมาในอดีตชาติหรือในปัจจุบันชาติอันถึงพร้อมแล้วเขา ก็จะได้รู้ธรรมอันยิ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในวันนี้นะครับสาธุอนุโมทนานะครับ